สวัสดีครับสำหรับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่ง คิดว่าเป็นวันสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็วันนี้วันศุกร์แล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์ แล้วก็จะเริ่มเป็นปีใหม่นะครับ เป็น ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ก็คืออาจจะไม่ได้พบกันในช่วงเวลาต่อๆไป แต่ผมคิดว่าเทปนี้อาจจะเป็นเทปท้ายๆนะครับของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะอากาศกันเลยครับ ภาพแรกนะครับ ภาพนี้ก็เป็นภาพของภาพเมฆดาวเทียมประเภทประเภทอินฟราเรดนะครับ สิ่งที่เราวิเคราะห์ได้จากภาพดาวเทียมก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้เราวิเคราะห์ที่ แผนที่อากาศผิวพื้นนะครับ ไม่ใช่ว่าวิเคราะห์ที่ภาพดาวเทียมเลยนะครับ แล้วเราก็มาซ้อนกันนะครับ บางคนสงสัยว่าเอ๊ะวิเคราะห์ยังไงจากภาพดาวเทียมจริงๆเราคำว่าความกดอากาศต้องวิเคราะห์จากแผนที่อากาศผิวพื้นเท่านั้นนะครับ แต่ว่ามีภาพเมฆดาวเทียมมาประกอบเพราะบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำมักจะมีเมฆเยอะนะครับ อย่างนี้นะครับ ทีนี้บางคนสงสัยว่าเมฆนี่เกิดมาได้อย่างไรตรงนี้นะครับ เป็นแนวลมสอบนะครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวดูภาพต่อไปนะครับ อันนี้เป็นลมที่ระดับ หกร้อย เมตร จะเห็นแนวลมที่พัดแรงมากเนี่ยครับ สอบมาหลายวันแล้วนะครับ การที่ภาพมีเมฆเนี่ยมีลมพัด ซึ่งในลมนี่มีอนูของไอน้ำอยู่นะครับ เมื่อพัดด้วยความเร็วสูงๆเนี่ยก็จะมีการกลั่นตัวนะเป็นเมฆแผ่นนะครับ ที่ระดับ ชั้นกลางก็คือ ห้าร้อย เฮกโตปาสคาลหรือ ห้าจุดห้า กิโลนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเมฆชั้นบนๆหน่อยนะครับ แล้วก็ชั้นล่างก็สามารถที่จะเห็นได้ด้วยนะครับ ส่วนทางภาคอีสานของบ้านเราเนี่ยก็จะมีลมค่อนข้างแรงนะครับ จะเห็นอย่างนี้นะทำไมถึงแรงก็คือดูสีนะครับ สีก็คืออยู่ในเกณฑ์ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด นะครับ น็อตนะครับ ต้องการทำเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เอา หนึ่งจุดแปดห้าสอง คูณเข้าไปนะฮะจะเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็จะเห็นว่ามีลักษณะลมที่พัดปกคลุมเป็น ฤดูมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองนะครับ ต่อไปมาดูลักษณะของความกดอากาศนะครับ จากลักษณะของมวลอากาศเย็นก้อนใหญ่นะฮะเคลื่อนที่มานะครับ แล้วก็ไหลลงมา ซึ่งณวันนี้นะครับในทางด้านมหาสมุทรแปซิฟิกนี้มีการ ก่อตัวหรือว่ามีการ ประชิดกันระหว่างมวลอากาศเย็นกับมวลอากาศร้อนนะครับ แต่ว่ามวลอากาศเย็นเนี่ยมีปริมาณมากกว่า ก็เลยให้ว่าเป็นแนวปะทะอากาศเย็นบริเวณนี้นะครับ ก็จะทำให้กลไกที่ในการสร้างแนวปะทะอากาศเนี่ยก็จะทำให้อากาศเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนที่ไปทางด้านตะวันออกได้ง่ายนัก ก็จะย้อยลงมาหาเรานะครับ เพราะฉะนั้นอากาศก็จะเย็นทำให้เราเย็นนานนะครับ พูดง่ายๆว่าทำไมคือปกติแล้วตรงนี้ไม่มีอะไรขวางมันก็จะไปเลยปื๊บปื๊บไม่ค่อยลงมาข้างล่าง แต่ถ้าตรงนี้มีอะไรบล็อกมันก็จะออลงมาข้างล่างมากขึ้นนะครับ มาหาประเทศไทยมากขึ้น โดยเฉพาะเส้นพันยี่สิบนะสีฟ้าๆอยู่ตรงนี้เฉียวๆนะครับ แล้วก็ เส้นจะอยู่ชิดกันมากเลยอย่างที่ผมเคยสอนไว้คือเส้นชิดนี่คือความชันมากความชันมากก็คือจะทำให้ลมนี่แรงนะครับเป็นลมที่เป็น pressure gradient คือลมที่พัดมาจากด้านบนมาถึงด้านล่างเนี่ยก็คือค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็ต่อเนื่อง ต่อมามาดูอุณหภูมินะครับสะท้อนจากมวลอากาศเย็นที่เข้ามาแช่แล้วก็ลงทยอยลงมาเนี่ยก็ทำให้อุณหภูมิประเทศไทยเนี่ยลดต่ำลงนะครับในระดับที่ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นะครับแต่ว่านี่เป็นที่ระดับ สอง เมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับแต่ว่าถ้าคิดให้ดีๆนะครับว่าภาคเหนือภาคอีสานน่ะเป็นพื้นที่สูงเพราะฉะนั้นที่ความสูง สองร้อยยี่สิบ เมตรเนี่ยจะอุณหภูมิจะลดหนึ่งดีกรีเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้ายิ่งสูงเท่าไหร่เนี่ยก็ลองดูนะฮะถ้าท่านสูงเท่าไหร่เนี่ยก็เอาตัวนี้ไปปรับกับค่าของความสูงเพราะว่าอุณหภูมิขึ้นอยู่ความสูงยิ่งสูงยิ่งหนาวนะครับ ต่อไปมาดูการวิเคราะห์ในเชิงละเอียดลงมาซูมเฉพาะประเทศไทยเข้ามานะครับก็จะเห็นว่าความกดอากาศด้านซ้ายอุณหภูมิด้านขวามวลอากาศเย็นตอนเอาเจ็ดบวกก็เป็นสิบนาฬิกานะฮะสิบนาฬิกามาอยู่ตรงอีสานนะครับซึ่งตรงนี้หนาวเย็นมากๆนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะอุณหภูมิจะหนาวเย็นมากๆส่วนตรงนี้เนื่องจากว่ามีการซึมของอากาศมวลอากาศมานานแล้วมีลักษณะเกรเดียนที่ชันดังนั้นความหนาวเย็นก็ลุกล้ำเข้ามาในภาคเหนือแล้วนะครับเพราะนั้นนี่คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตอน สิบโมงเช้านะฮะตอนทุ่มหนึ่งนะครับมวลอากาศเย็นก็ยังทรงๆอยู่อย่างที่ผมบอกว่ามันโดนบล็อกด้วยแนวปะทะอากาศเย็นที่อยู่ด้านแปซิฟิกนะฮะทำให้มันย้อยลงมานะฮะแต่ว่าก็ไม่แรงคือไม่ได้ลึกเข้ามานะแต่ว่าก็ไม่ถอยไปแบบ ถอยห่างออกไปนอกประเทศเรามากก็คืออยู่ประชิดชายแดนไทยกับ ลาวนะครับมันทำให้อุณหภูมิเนี่ย ก็มีสูงมีต่ำนะครับคือจังหวะที่เข้ามาอุณหภูมิก็จะต่ำจังหวะที่ขยับนิดหน่อยก็อุณหภูมิก็จะสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับ ทีนี้มาดูเจ็ดโมงเช้าของที่ยี่สิบแปดเนี่ย ไอ้มวลอากาศเย็นจะลุกมามากเลยเพราะว่าไอ้ตัวแนวปะทะอากาศที่อยู่ด้านแปซิฟิกเนี่ยมีกำลังหมายหมายความว่ามีความมีกลไกที่แบบ รุนแรงนะทำให้มันมีลักษณะของการบล็อกมวลอากาศให้ไหลมาทางเรามากมันก็จะทำให้วันที่ยี่สิบแปด เจ็ดโมงเช้านี้เข้ามาลึกเห็นไหมเย็นมาถึงภาคกลางตอนบนเลยนะครับอุณหภูมิเนี่ยถึงระดับ ห้าถึงสิบ องศาเซลเซียสในภาคอีสานและภาคเหนือได้ภาคกลางนี่ก็สิบกว่าๆนะครับ ต่อมาตอนทุ่มหนึ่งของที่ยี่สิบแปดมวลอากาศเย็นก็ถอยนิดนึงนะเนื่องจากว่าตัวฟรอนต์ที่คลี่คลายแล้วมีการขยับมันก็เลยย้อยตามไปทางนู้นอุณหภูมิก็จะสูงขึ้นมาฮะเป็นสีเขียวก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นะครับ ทีนี้มาดูผลการพยากรณ์ไปข้างหน้า สิบ วันโดย อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะครับผมทำสัญลักษณ์ไว้สีแดงสำหรับเป็นเส้น หนึ่งพันยี่สิบ ส่วนสีเขียวเนี่ยเป็นเส้น หนึ่งพันสิบห้า นะครับเราจะเห็นว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ทุ่มหนึ่งคืนนี้นะครับอันนี้คือที่ผมบอกว่าคือแนวปะทะอากาศเย็นนะครับตอนนี้เป็นฟรอนต์นะครับเรียกเป็นฟรอนต์ภาษาไทยคือแนวปะทะอากาศนะครับเย็น นะโดยที่ท่านสามารถไปดูในแผนที่ผิวพื้นจากกรมอุตุได้ก็จะเป็นรูปฟันฟันแหลมๆนะฮะถ้าเป็นทู่ๆโค้งๆนะฮะเรียงๆอันนั้นคือแนวปะทะอากาศร้อนแต่ตอนนี้ก็เป็นแนวปะทะอากาศเย็น นะครับมีการวิเคราะห์ได้อาจจะมี occlude ก็คือ stationary front ก็คือแนวปะทะอากาศที่แบบว่าอยู่กับที่นะครับมีทั้งสองอันเลยก็คือแนวปะทะอากาศเย็นด้านนี้และด้านนี้เป็นแนวปะทะอากาศร้อนอะไรอย่างเงี้ย นะครับแต่ให้รู้ว่านี่คือแนวปะทะอากาศเอาง่ายๆเดี๋ยวประชาชนจะงงนะครับมันมีกลไกอยู่ท้ายมวลอากาศเนี่ยไม่สามารถไปได้เร็วนะก็คือจะย้อยลงมาด้านล่างเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือ เห็นว่ามีอยู่ตรงประเทศลาวกับไทยแล้วนะครับสีแดงดูสีแดงเป็นหลักนะครับสีแดงคือเส้นพันยี่สิบนะครับ ต่อมาวันที่ยี่สิบแปดนะครับตอนทุ่มหนึ่งเห็นไหมฮะตัวนี้ก็แข็งแรงนะฮะหมายความมีกลไกของมันที่มันจะก่อตัวทำให้มวลอากาศเนี่ยจะต้องโดนบล็อกไหลลงมาก็ยังทรงๆเห็นไหมฮะ นะฮะจะให้ดูว่ามันทรงๆไปถึงยี่สิบเก้ายังทรงๆอยู่ สามสิบยังทรงๆอยู่แต่พอสามสิบเอ็ดจะเห็นว่าตรงนี้คลี่คลายว่าคลี่คลายอากาศก็จะไหลไปทำให้ตัวมวลอากาศ ที่เป็นเส้นพันยี่สิบเริ่มถอยออกไปแล้วนะครับ วันที่หนึ่งถอยไปไกลมากนะแล้วก็แบบสร้างเป็นวงกลมเลยเหมือนกับว่าเป็นมวลอากาศเย็นอยู่ตรงนี้ เหมือนอันนี้อากาศจะอุ่นมากวันที่หนึ่งนะครับมกรานะครับ ต่อมาวันที่สองมกราเนี่ยมวลอากาศเย็นก็ถอยออกไปเยอะนะครับ แล้วก็อันนี้ก็วันที่สามนะฮะมวลอากาศเย็นก็ถอยออกไปแล้วนะครับ ต่อมาวันที่สี่เริ่มมีมวลอากาศเย็นก้อนใหม่ไหลลงมานะครับก็ขยับขึ้นมานิดนึงแต่ว่าไม่ได้อยู่ในประเทศไทยฮะนี่ก็อุณหภูมิจะอุ่นขึ้นนะครับ ต่อมาวันที่ห้าเนี่ยก็ขยับลงมาเริ่มไหลลงมาแต่ว่าอยู่ไกลจากประเทศไทยมากนะครับตอนนี้ก็อาจจะเย็นๆถึงไม่ก็ แต่ว่าประเทศไทยตอนล่างๆน่าจะร้อนนะครับเนื่องจากแสงแดดส่องส่องตรงได้เลยนะครับ ต่อไปก็เป็นภาพของการพยากรณ์คลื่นลมนะฮะโดยเฉพาะซ้ายมือนี่คือค่าของลมที่ระดับสิบเมตรนะครับ สิบเมตรที่มีผลต่อผิวหน้าน้ำทะเลนะครับในการทำให้เกิดคลื่นนะครับบนบกนี่ก็มีมีนิดหน่อยเนื่องจากว่ามี friction ก็คือแรงเสียดทานจากต้นไม้ภูเขาบ้านเรือนอะไรเพราะว่าตึกบางตึกสูงกว่าสิบเมตรอีกใช่ไหมฮะมันบนบนบกเราแทบไม่ต้องดูเราดูในน้ำอย่างเดียวว่าลมที่พัดเป็นลม ตะวันออกเฉียงเหนือมรสุมนะครับส่วนในทะเลจีนใต้ก็แรงมากทำให้ขวามือคือโมเดลคลื่นที่เราจำลองได้จะเห็นว่าอ่าวไทยเนี่ยเป็นลักษณะคลื่นปานกลางนะครับ มีความสูงคลื่น สองถึงสาม เมตรนะฮะแล้วก็ในพื้นที่ surf zone หรือว่าพื้นที่คลื่นแตกตัวก็อาจจะมีความสูงคลื่นได้ถึงสามเมตรกว่านะครับ ดังนั้นก็ต้องห้ามเรือเล็กนะฮะเรือที่มีความยาวคลื่นเอ้ยยาวตัวเรือเนี่ยน้อยกว่าหกนะฮะ ก็คือสามเท่านะครับก็คือประมาณถ้าเรือไม่ไม่ใหญ่จริงขนาดสิบเมตรนั้นไม่ควรออกไปนะครับโดยเฉพาะ ภาคใต้ ฝั่งตะวันออกตอนล่างๆนราธิวาสปัตตานีสงขลาเนี่ยจะมีคลื่นใหญ่ๆนะฮะมีคลื่นใหญ่เพราะว่าตรงนี้คือคลื่นจัดมีความสูง ห้าถึงหก เมตรได้สีแดงๆตรงนี้นะเพราะตรงนี้เป็นทะเลลึกมีความลึก สองถึงสาม พันเมตรนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือพื้นที่ที่ลมพัดตรงทำให้มีการส่งผ่านพลังงานน้ำส่งผ่านพลังงานไปที่ผิวหน้าน้ำสร้างเป็นคลื่นขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นนี่คนที่ ยี่สิบเจ็ด ตอน เจ็ดโมงเช้านะครับ มาดูทุ่มหนึ่งนะครับ ไม่ไม่ลดกำลังลงเลยนะครับ ลมที่ไหลลงมาหรือว่าพัดลงมานี่ก็คือยังคงที่อยู่ ทีนี้มาดูลักษณะของมุมของลมนะฮะ มีการเลี้ยวเข้ามาหาอ่าวไทยมากขึ้นดังนั้น คลื่นตัวใหญ่ตรงนี้มันจะเกิดปัญหาดังนั้น ตอนนี้น่าจะเตือนชาวประมง หรือว่าประชาชนที่อาศัยอยู่ริมฝั่งทะเลภาคใต้ฝั่งตะวันออกเราควรจะ ระมัดระวังโดยเฉพาะที่มี high tide หรือว่าคลื่นน้ำคลื่นสูงสุดนะครับไอตัวคลื่นนี้ก็อาจจะกระสาดกระเซ็นเข้ามากระทบบริเวณชายฝั่ง ช่วงนี้จะมีการกัดเซาะมากเนื่องจากว่าคลื่นลมเนี่ยมีกำลังแรงเต็มที่เลย โดยเฉพาะไอตัวนี้คือคลื่นที่เกิดจากลมนะครับ มันจะ generate หรือว่าสร้าง swell หรือคลื่นใต้น้ำเข้ามานะครับ ตรงนี้อันตรายมากนะครับ ทุ่มหนึ่งของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ต่อมาวันที่ ยี่สิบแปด เนี่ยลมก็อ่อนลงไปนิดนึงเห็นไหมตรงนี้มุมที่ได้แต่ว่าคลื่นยังคงเดินทางต่อไปนะฮะจริงๆให้ดูย้อนหลังนิดนึงก็คืออันนี้แรงกว่านะฮะวันที่ทุ่มหนึ่งเนี่ยยี่สิบเจ็ด พอยี่สิบแปดก็ยังนี่อยู่ แต่ว่าในอ่าวไทยมีคลื่นสูงมากกว่านะครับหมายความว่าแรงขึ้นเรื่อยๆ มีความสูงขึ้นเกือบ สี่ เมตรนะครับ ดังนั้นอันนี้คือ maximum wave height นะฮะ อันนี้ในอ่าวไทยมีคนงดการเดินเรือเลย เพราะว่าอันตรายมากๆนะครับ อันนี้อยากบอกเนื่องจากว่าลมสีเหลืองๆเนี่ยมีความเร็วลมตั้งแต่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด นอตนี่ก็คือเป็นคล้ายๆกับเป็นคลื่นปานกลางนะครับ บางพื้นที่อาจจะมีลักษณะของ rogue wave หรือคลื่นที่มันมีการซ้อนทับกันทำให้มีลักษณะคลื่นใหญ่เข้ามาปะทะที่ชายฝั่งได้ ต่อมาภาพนี้เป็นการวิเคราะห์ surge นะครับ เหมือนถ้าเป็นพายุเข้ามาก็เรียก storm surge นะครับ ถ้าเป็นลักษณะลมพัดมาคือผมใช้ว่า monsoon surge นะครับ ก็คือลมมรสุมที่เป็นตัวสร้างคลื่น แล้วก็สร้างระดับน้ำซ้ายมือนี่คือการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำทะเลนะครับ เนื่องจากลมพัดมาที่ผิวหน้าน้ำทะเล แล้วทำให้เกิดมวลน้ำเนี่ยมากองกันบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตรงนี้นะครับ คลื่นก็เหมือนกันนะฮะ คลื่นก็เป็นความสูงคลื่นก็คือ ผิวขรุขระของผิวหน้าน้ำเราเรียกเพราะคลื่นเป็นพลังงานรูปหนึ่งซึ่งน้ำเป็นตัวกลาง แต่ไอตัวโมเดลตัวนี้จะดูระดับน้ำว่าสีเทาๆเออสีออกเหลืองๆเข้มๆนี้ก็คือน้ำสูงกี่เซนนะครับ ตอนนี้ก็คือสูงระดับประมาณ เอ่อห้าสิบเซนนะฮะห้าสิบถึงร้อยประมาณ range นี้นะครับ ในช่วงเวลาเจ็ดโมงเช้า ทีนี้ท่านคิดดูที่ระดับน้ำสูงขึ้นมาและผิวหน้าน้ำก็มีคลื่นอีกเนี่ย มันก็จะกระทบเข้ามาโดยเฉพาะที่เป็น high tide หรือน้ำขึ้นสูงสุดนะครับ มันก็ยิ่งโจมตีลึกเข้าไปในแผ่นดินมากขึ้น โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ที่มีถนนก็ดีหรือว่า อาคารบ้านเรือนหรือหมู่บ้านนะครับ โดยเฉพาะหมู่บ้านที่อยู่ตามเกาะนะครับ แถวนครศรีแถว สง สงขลาอะไรพวกนี้นะฮะ อันนี้น่าน่ากลัวมากนะครับ ทีนี้มาดูวันที่ ยี่สิบเจ็ด ทุ่มหนึ่งนะฮะระดับน้ำก็นูนสูงขึ้นประมาณ ตัวนี้ก็คือประมาณสัก ร้อยเซนจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนได้นะครับเพราะลมที่อัดเข้ามาในต่อเนื่องคือมีความเร็วคงที่ นะครับเพราะฉะนั้นมวลน้ำมากรองอยู่มวลน้ำที่กรองคือทำน้ำนูนทีนี้น้ำที่มีการขึ้นลงตามระดับของน้ำขึ้นน้ำลงก็คือแรงดึงดูดระหว่างโลกดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เนี่ยก็มีการยกตัวตลอดเวลานะครับถ้ามันไปยกตัวเป็นไฮไทด์พอดีแล้วผิวหน้าน้ำมีคลื่นที่แรงๆกระเชาะเข้าไปโดยความสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรเนี่ยก็สามารถทำให้ เกิดความเสียเสียหายบริเวณชายฝั่งได้นะฮะอันนี้ก็อยากจะเตือนนะฮะอันนี้ก็คือ เจ็ดโมงเช้าของวันที่ ยี่สิบแปด เพราะฉะนั้นตอนนี้ภาคใต้ เรื่องเตือนภัยเรื่องเกี่ยวกับคลื่นลมแรงนะครับ ในบริเวณริมชายฝั่งหรือว่าการทำกิจกรรมในทะเลควรจะงดนะครับ นะฮะ สำหรับ การพยากรณ์วันนี้นะครับเราก็อยากจะเน้นในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องคลื่นลมในทะเลให้มากขึ้นนะโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับตั้งแต่จังหวัดนคร นราธิวาสนะครับปัตตานี นะครับนครศรีธรรมราชนี่สำคัญเพราะว่าเคยมีหมู่บ้านที่จมหายลงไปในทะเลเนื่องจากว่ามีการ ซัดของคลื่นขนาดใหญ่คล้ายๆแบบนี้นะครับดังนั้น ช่วยกันเตือนนะครับแล้วก็ยังไงก็ขอให้เที่ยวสนุกนะครับในช่วงวัน ปีใหม่นี้นะครับขอบคุณมากครับ